สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีโช้ค Ho เก้าหนึ่งหก นะครับ Ohlins นะครับ ซับแทงนะครับ ปรับได้นะครับ ติดตั้งได้ตั้งแต่ CB ห้าร้อย เอ็กซ์ ปี สิบเก้า ขึ้นไปนะครับ จนมาถึง Nx ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นสปริง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ สามารถที่จะแบกรับน้ำหนักได้ดีกว่าสปริง standard นะครับ ใครที่ติดปิ๊บสามใบแล้วมีคนซ้อนแนะนำให้อัพสปริงตัวนี้นะครับ ให้จบในคราวเดียวนะครับ ตัวนี้ดีกว่านะครับ ดีกว่าไม่โขก swing arm เหมือนตัวรุ่นเก่านะครับ แล้วตอนนี้สปริง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน ตอนนี้ Ohlins เลิกผลิตแล้วนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ บอกน้ำหนักผมมาแล้วผมจะปรับเซตให้ แล้วก็สามารถที่จะจัดส่งให้เคอรี่นะครับ หีบห่อให้อย่างดีนะครับ ถึงมือภายในหนึ่งวันนะครับ สนใจก็สั่งซื้อเข้ามานะครับ อันนี้ผมประกอบด้วยเครื่องนะครับ ก็จะไม่มีริ้วรอยนะครับ การไขนะครับ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ